หมวดที่2บุญพิธี คำว่าบุญพิธีหมายถึง พิธีทำบุญเนื่องด้วยประเพณีในครอบครัวเกี่ยวกับชีวิตของคนไทย ทำเพื่อเป็นสิริมงคล มีงานขึ้นบ้านใหม่ วันเกิดงานตาย แยกออกเป็น2ประเภทนะครับ 1. พิธีทำบุญในงานมงคล ได้แก่ทำบุญในโอกาสต่างๆเช่นวันเกิดวันครบรอบแต่งงาน 2. พิธีทำบุญในงานอวมงคล เช่นทำบุญหน้าศพเป็นต้น พิธีทำบุญงานมงคล จะใช้คำอาราธนาพระสงฆ์ว่าเจริญพระพุทธมนต์นิยมนิมนต์พระเป็นเลขคี่ไม่ต่ำกว่า5รูป ยกเว้นงานแต่งงาน นิยมนิมนต์เลขคู่นะครับ ส่วนงานอวมงคล จะใช้คำอาราธนาพระสงฆ์ว่า สวดพระพุทธมนต์ ใช้แตกต่างกันอย่างนี้นะครับ พิธีทำบุญงานอวมงคล การทำบุญงานอวมงคลหมายถึง การทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการตายหรือการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย นิยมทำกัน2อย่าง 1. ทำบุญหน้าศพ ทำบุญ7วันเรียกว่าสตมวาน ทำบุญ50วันเรียกว่าปัญญาสมวาน ทำบุญ100วันเรียกว่าสตมวาน หรือทำบุญหน้าวันปรงศพ 2. ทำบุญอัฐิคือ ทำบุญปรารภวันคล้ายวันตายของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ข้อสอบถามว่า บุญพิธีมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบว่ามี2อย่างคือ 1. การทำบุญงานมงคล 2. การทำบุญงานอวมงคล คำถามต่อมา คำว่าเจริญพระพุทธมนต์กับสวดพระพุทธมนต์ใช้ในพิธีต่างกันอย่างไร คำตอบคือคำว่าเจริญพระพุทธมนต์ใช้ในพิธีมงคลส่วนคำว่าสวดพระพุทธมนต์ใช้ในพิธีอวมงคล คำถามต่อมา ในพิธีทำบุญงานมงคล เจ้าภาพพึงจุดเทียนน้ำมนต์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สูตรใด คำตอบคือ บทมงคลสูตร หมวดที่3ทานพิธี คำว่าทานพิธีหมายถึง พิธีกรรมถวายทานต่างๆ การถวายทาน คือการให้วัตถุหรือสิ่งของที่ควรให้ด้วยความเต็มใจ ทานวัตถุ10ประการ ได้แก่ 1. ภัตตาหาร 2. น้ำ 3. เครื่องนุ่งห่ม 4. ยานพาหนะ 5. มาลาดอกไม้และเครื่องบูชาชนิดต่างๆ 6. ของหอมธูปเทียนบูชาพระ 7. เครื่องลูบไล้สำหรับชำระร่างกายให้สะอาด มีสบู่เป็นต้น 8. เครื่องนอน 9. ที่อยู่อาศัย และ 10 เครื่องสำหรับให้แสงสว่างทุกชนิด มีตะเกียงและหลอดไฟเป็นต้น ประเภทของการถวายทานนะครับ มีอยู่2อย่างคือ 1. ปาติบุคลิกทาน คือทานที่ถวายเจาะจงรูปนั้นรูปนี้ 2. สังฆทาน คือทานที่ถวายไม่เจาะจง มอบถวายเป็นส่วนรวมแก่สงฆ์ การถวายสังฆทานชื่อว่าได้บุญมากกว่าปาติบุคลิกทาน ส่วนคำว่าพเดียงสงฆ์คือแจ้งความประสงค์ที่จะถวายทานนั้นๆให้สงฆ์ทราบ และนัดหมายเวลาให้พร้อม คำถามถามว่า ปาติบุคลิกทานต่างจากสังฆทานอย่างไร ตอบว่า 1. ปาติบุคลิกทานคือทานที่ถวายเจาะจงเฉพาะพระรูปนั้นรูปนี้ 2. สังฆทานคือทานที่ถวายไม่เจาะจงพระรูปใด มอบเป็นของกลางแก่หมู่สงฆ์